ครับแม่
สวัสดีค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศฝนพี่น้อง เจ้าเห็นยังกินครับคลิปนี้ครับ
ลาบกุ้งจ้า
ปาดขอกินน้ำเนียได้บ่
มาได้จ้ากินไปแล้ว
กินแล้วแล้วพาไปหากระปูหน้านะเด้อ
ไปโลดผู้เดียวฝนตกไปน้ำดอก
อาลาปูมันสิบืนช่วงนี้หาหอยจูบพร้อม
ปลา
หอยยังที่มันอยู่น้ำไหหน้า
ปลาคออยู่
แม่นปลาบืนพร้อม แต่ขอเบิ้งนะครับ อันนี้ก็คือกุ้งครับนี่
ผักหอม
เออผักหอมพี่น้อง อันนี้ก็คือผักอีเลิศ กุ้งนะพี่น้องเด้อก้อยกุ้งครับผม ว่าทำบาวเบ็ดคนขึ้นลื่นมาได้หรอครับ อันนี้หมอยยังนี่มั่วๆนี่ครับ
ต้มหน่อไม้จ้าต้มหน่อไม้กินกับ
โอเคครับพาเจ้าเทียนไปขายไซครับปลาคอเล่นเจ้านี่ แม่นปลาคอวะนี่
ผู้ใดสนใจซื้อได้ได้ค่ะถุงละห้าสิบบาท
ไม่ยังไรนี่ครับ
หน่อไม้
ว้าน้องไม้ยังเป็นดงเลยวันนี้ครับ
หน่อไม้หนึ่ง
โอ้มันอัดแพ็คไว้แต่ไปกินละย่อง
ใช่หน่อไม้ไหลเด้อหน่อไม้ไหลล้วนๆพี่น้อง
ครับผมครับครับ พี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ครับผม โอ้ยท้องฟ้าสดใสงดงามเอาวันนี้ก็ถึงเวลาที่ฟักแล้วครับมันจิลากมาเด้อพี่น้องคลิปนี้ครับ อันนี้เห็นยังแม่มาเนี่ย
ขัวกุ้ง
ขัวกุ้งครับพี่น้อง
ฟักแล้วก็มาขัว
อ๋อฟักแล้วก็ขัวครับผม อ่ามันเห็นยังมานี่ครับ
น้ำปลาร้าไปนิดนึง
ได้น้ำปลาร้าจักน้อยพี่น้องเลย พ่อเราปลาร้า
เอาละจ้า
อ้าววันนี้
ใส่ข่าที่เราหั่นไว้ ใส่ผงนัว ใส่นิดเดียวก็พอเลยพี่น้องผงนัว น้ำปลา ข้าวคั่ว ลาบกุ้ง ลาบกุ้งแบบสูตรมั่วๆของแม่ครัวมลใส่พริกป่น กินกับน้ำไม้ต้มพี่น้องจ้ะ ใส่ผักหอมลงไป บีบมะนาวลงเพื่อมีความเปรี้ยวนิดๆพอ
โอ้ยแซ่บอะไรพี่น้อง จิ้มเราเป็นยังไงครับแม่
จางนิดนึง
อย่างนิดนึง
โอเคมันเสร็จเรียบร้อย สวัสดีเป็นทางการค่ะมาค่ะพี่น้องจ้ามากินข้าวน้องกันจ้า บรรยากาศฝนกระตกตั้งแต่ตีห้า <laughs> ตั้งแต่หกโมง จนเดี๋ยวนี้บ่ายสองบ่ายสามแล้วพี่น้องว่าสิไปข้างนอกว่าสิได้ไปบ่นี่เฮ้อ โอ้ยเนาะ
สวัสดีนะครับ
มาเด้อพี่น้องเบิ่งผักกาดหน่อย ผักกาดหน่อยผักกาดหิน หน่อไม้ต้มหน่อไม้ไหลพี่น้องจ้า ขออนุญาต วางทางพี่เด้อ เด้อพี่น้องจ้า กินลาบกุ้งน้ำมันเด้อลาบแบบมั่วๆ อืม
ด้วย กินขึ้นลาป่าอีกแล้ว
อืมอร่อยมาก
เอากินไปเด้อเดี๋ยวผมออกมาเด้อ
อืม อืม พี่เอมาได้มากินข้าวน้ำมัน อืม กินข้าวว่าพื้นคนกันนะ พี่เอ พี่ทิพย์ น้องมาร์ค จูนหอมชาแนลมาเด้อค่ะ เอฟซีทุกท่าน มากินน้ำกันจ้ะ พี่แก้วดอกบานไม่รู้เลย เป็นงอดพี่สาวคนสวย ฝนตกเบิดมือพี่น้องจ้ะ อืม นี่พักอะไรก่อนพักขาทอง มันก็แซ่บอยู่พี่น้องมันหากินแห้งพด ก็เอาบ่วงมาให้แน่ ปะตุนเพิ่นก็กินแล้วพี่น้องจ้า บ่มีไผถามมันได้มันกินข้าวสวย ถ้าจะกินข้าวข้าวบ่าย บวงอืม พ่อใหญ่อันนี้เนาะ เจ้านี่จะแม่นตลก มันจะกินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มาอยู่อีสานแห้งกินข้าวแซ่บกว่าอยู่ระยอง มีแต่อาหารเป็นตาแซ่บ อยู่อีกสักสองสามมื้อกับเมื่อเราพี่น้อง อืม หาคนห้วยจะหน่อยสิไปตลาด สิไปซื้อหอยเดือ สิมีบ่มื้อนี้เมื่อวานเต็มตลาดเลย พี่น้องรู้จักหอยเดือบ่จ้ะ หอยหน่วยใหญ่ๆน่ะ คล้ายๆหอยหอมน่ะ เอาว่าแซ่บหลาย มันน่ะเกิดมายังบ่เคยกินจักเถื่อหอยเดือเลย มันย่าน เวลามันไต่อะมันคือปิง เอามาหนึ่งมาหนึ่งจะอืมเห็ดแจ่มมะนาวลองเบิ่ง เดี๋ยวสิซื้อมาให้บ่าวเพชรกินพี่น้อง แต่มันบ่กินเด้อจ้ะ อืม แซ่บได้ลาบกุ้งมัน
แม่แม่เห็นทานก้อนเขียวๆสองก้อนที่นี่ว่าพ่อไปใส่
อยู่ในห้อง
ดูตรงไหนเลยครับ
เอา
พ่อจะไปใส่หมาหน่อยเพิ่นมาให้มันเห่าเพิ่นบ้อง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 มา
อืม
อืม
มาหน่อยพองัน
แอบว่าป้ากินเกือบหมด
แซ่บหิวเข่าวแซ่บน้ำ
เอาเลย คือเอิญบ่าวอีสานกินน้ำแน่
ผู้ใดแบบอีสาน
ไผสั่นซ่องซื้อซ่องเจ้าสว่างใดสั่น
ก็แล้วทำเลยพี่น้อง
สาวลาวบ่าวอีสานน่ะเด้
บ่เขาเป็นสาวไทยแล้ว
<laughs>
เขามาอยู่เมืองไทยโดนแล้ว
ไปจดทะเบียนเอามาแล้วซะ
จดละเด้เรียบร้อยแล้ว ดอนเปิดมันก็จดแล้วพี่น้อง
โอ้ยลมพร้อมนะพี่น้อง
วันนี้ก็ต่อพาสปอร์ต
พายุ
แล้วเรียบร้อย ขออยู่ต่อพี่น้องจ้า ถามหา มันเห็นแล้วแต่โดนแล้วเด้อบัด สิต่อรอบที่สองนี่แล้ว มีพี่น้องหลายคนมาในน้องม่วนต่อพาสปอร์ตไปต่อแล้วจ้ะ สิต่อรอบสองอีกแล้ว ต่อรอบแรกสามพันห้า ค่ะบ่ตอบบ่ได้เลยพี่น้องเออ ขอเพิ่นตรวจเพิ่นจับเลยแล้วเพิ่นนั่นแล้วเพิ่นประกาศแล้ว บ่สั่นกับเมื่อบ้านเลย โอ้ยเผ็ดจักเผ็ดอีหยัง
เผ็ดเป็นเน่ามั้ง
ค่ะ <laughs>
<laughs> เอามันสิเผ็ดหยังกับพี่แต่บอกพริกก็แล้ว อันเจ้าก็จะเขาเผ็ดหยังก็กันที่ว่าเผ็ดบักนาว โอ้จะใส่หัวคาน้ำเนาะหัวคากับเผ็ดที่กันเด้อ กระเทียมนี่กับเผ็ดเด้อพี่น้อง มากเผ็ดเนี่ยมีหลายชนิดที่กันนะมีบักพริกมีกระเทียม แล้วก็มีหัวคาเนี่ยกับเผ็ดที่กันกันกิน
พอแล้วพี่น้องจ้าอิ่มแล้วค่ะกินหลายพุงจะแตกแล้ว <laughs> ไปพากันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยจ้าอย่าลืมกด subscribe ใบมะกรูดของมนต์น้ำจ้าสวัสดีค่ะ